คลิปนี้เนี่ย จะมาพูดให้ให้ฟังนะครับว่า มาพูดให้ฟังว่าออกกำลังกายท่าไหนบ้างที่ จะทำให้ active ของเราตัวสูงขึ้น สำหรับ น้องผู้ชายนะครับ น้องผู้ชายเนี่ยที่ประมาณอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ปีหรือ ยี่สิบห้า ปีก็ได้ เล่นกล้ามเนื้อส่วนไหนที่ทำให้ตัวสูงขึ้น ก็คือว่าการโหนบาร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า pull up ก็ดี มือคว่ำ นะครับ chin up ก็ดี มันจะเพิ่มให้ส่วนสูงครับ เพราะว่า กระดูกสันหลังของเราเนี่ย มันยืดออก กระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันเคลื่อน มันเคลื่อนแล้วมันถูกขยาย เมื่อมันถูกขยายแล้วตัวจึงสูงขึ้น ประมาณนี้นะครับ อ่า กีฬาประเภทไหนที่ทำให้ตัวสูงก็คือ วอลเลย์บอล อย่างนี้นะครับ จึงไม่แปลกนักวอลเลย์บอล น้องผู้หญิงหลายๆคนทำไมตัวสูงนะครับ ส่วนตัวโค้ชเองก็ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนนะครับ ประมาณนี้ อ่า โค้ชก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่า ตอนที่โค้ชเนี่ยไปคัดทหาร ตอนที่ไปคัดทหารตอนนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนนะครับ น้ำหนักก็ หกสิบ โลพอดี เป๊ะ ชายหนึ่งประเภทหนึ่งเลย คือเจ้านายเนี่ยชอบ เจ้านายก็บอกว่าทำไมไม่สมัครทหาร ตอนนั้นน่ะจับได้ใบดำนะครับ ประมาณนี้ก็เลยมาพูดให้ฟังว่า อ่าทำยังไงจะตัวสูง ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยหมดความสูงตอนอายุเท่าไหร่ หมดความสูงก็ สิบแปดสิบเก้า ปีนะครับ ประมาณนี้ หมดความสูง สิบแปดสิบเก้า ปี ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ย จะเริ่มจะเริ่มตัวสูงเนี่ย ตอนไหนนะครับ เด็กผู้หญิงเราเนี่ยจะเริ่มเริ่มตัวสูงเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบนะครับ สิบเอ็ด ขวบนะครับ อ่า หลังจากที่น้องมีประจำเดือนแล้วมีเลือดแล้ว ความสูงก็จะค่อยๆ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 บางลง ประมาณนี้นะครับ แต่เรามีวิธีที่ทำให้น้องตัวสูงได้ก็คือการโหนบาร์ครับ การเล่นโหนบาร์ ถ้า อายุเกิน เกินยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปแล้วสูงได้ไหม สามสิบ สูงได้ไหม คำตอบคือได้ครับ อ่า ช่วงเวลาที่เราเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ย เรามาพูดถึงตอนเป็นวัยรุ่นอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีเนี่ย ที่โค้ชเนี่ยสูงขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่าโหนบาร์ แล้วก็เล่นโหนบาร์ แล้วก็เล่น pull up อ่า bodyweight เนี่ยมันจะทำให้ตัวสูงขึ้นมาได้นะครับ หมอเขาวิจัยออกมาแล้วว่ากระดูกเราเนี่ยมันสามารถที่จะขยายได้นะครับ growth hormone หลั่งฮอร์โมนตอนไหน หลั่งฮอร์โมนก็ เราจะไม่นอนหลังสี่ทุ่ม จะไม่นอนหลังสี่ทุ่ม สี่ทุ่มไปหาตีสองให้เราหลับสนิทเถิด แล้ว growth hormone จะหลั่งตอนนั้น ตัวเราจะสูงขึ้นนะครับ อ่า แล้ว อะไรที่ทำให้เราตัวสูง แต่ก่อนนั้นนะโค้ชเนี่ยชอบกินนมเปรี้ยวมาก แต่นมเปรี้ยวเนี่ยกินมาเป็นปีไม่มีสูงเลยนะครับ อ่า ต่อมาเกิดอะไรขึ้น ต่อมาก็ไปซื้อ อะไรอีกอ่ะ ต่อมาก็ซื้อ นมเปรี้ยวมากิน เพราะว่าชอบกินมันรสชาติอร่อย มันก็ไม่สูงขึ้นอีกนะครับ แต่ทำให้ระบบขับถ่ายดี อ่ะก็เรียกว่าบอกเป็นประสบการณ์ พอ พอหลังจากนั้นมาตอนโค้ชเนี่ย อายุประมาณ สิบห้า ปีตอนที่ไปทำบัตรประชาชนอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน แล้วตอนเนี้ยถามตรงนั้นมาว่า ตอนนั้นน่ะเตี้ยมากไม่ได้ตัวสูงแบบนี้ ก็คือว่า พยายามกินนมเปรี้ยวนะ กินตลอดเลยกินทุกวันก็ไม่สูงขึ้น ไม่มีวันสูงขึ้นก็อยู่แค่ร้อยหกสิบห้า แล้วต่อมาเนี่ย ก็ เริ่มมากินนมจืดนะเพื่อนๆ เริ่มมากินนมจืดปรากฏว่าส่วนสูงเพิ่มมาได้ยังไงต้องสามเซนเป็นร้อยหกสิบแปดต่อจากนั้นมาเนี่ย พอโค้ชเนี่ยเกินอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปแล้วนะ โค้ชก็ยังมาเล่นโหนบาร์ ไม่เชื่อว่ามันจะไม่สามารถเพิ่มความสูงได้ไงก็มามาโหนบาร์ตลอด เล่นโหนบาร์ตลอดวันหนึ่งก็เล่นเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งสี่สิบครั้งโหนไปโหนได้เยอะนะครับ แล้วปรากฏว่า พอพอปรากฏว่าพอไปวัด ไปวัดโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นโค้ชน่ะเป็นเป็นรอพอทำงานเป็นรอพอตอน อ่า เราก็พูดข้ามเลย <laughs> ตอนนั้นเป็นเป็นรอพอเนาะเออพูดข้ามเลย พูดถึงตอนยี่สิบสี่ยี่ห้าก่อนยังไม่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบหกเนาะ คือตอนนั้นน่ะเป็นรอพอเนี่ย คือเขาจะต้องให้ไปวัดส่วนสูงวัดความดันมา ปรากฏว่าส่วนสูงเพิ่มมาเป็นร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เออ เนี่ยเราก็พูดข้ามเลย แล้วต่อจากนั้นมาโค้ชเนี่ยก็เลยมาเล่นโหนบาร์เล่น pull up หรือเล่น chin up แบบนี้ ปรากฏว่า หลังนั้นมาก็ไปวัดส่วนสูงอีกทีหนึ่งตอนที่ไปอยู่บ้านแม่บุญธรรม ก็แปลกเหมือนกันนะ ส่วนสูงเพิ่มมาได้ยังไงเป็นร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยอันนี้คือเลยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าสิ่งที่จะทำให้เราตัวสูงได้เนี่ย คือการเล่นโหนบาร์นะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยเพื่อนๆทุกคน